ตรงไหน
ตรงด้านล่าง
อือฮึ
ด้านล่างมันมีอะไรปะไม่มี
อันนั้นเป็นบทเพลง กล่อมเด็ก อันนั้นก็เป็นของ quest เหมือนกัน
จริงดิ
เพราะว่า ผมแค่ไปอ่านคัมภีร์มาแต่ มันบอกว่ากุญแจมันก็คือเสียงเพลง
เสียงเพลงแต่
อะไรสักอย่าง
มีไม่เสียงเพลงด้วยเหรอ
มี
อุ้ย
ผมว่านะ
จีเนียส แล้วใครมันอ้วกตรงนี้เนี่ย
คัมภีร์ไง
แม่พี่ไม่ติดสถานะอะไรเลยนะ
ไม่ได้ดื่มอะไรหรือเปล่า
เออไม่ได้ดื่มเลย
งั้นก็ ไม่มีใคร
อุ้ยทำไม
อยากกินนะ แสดงว่ามัน save จุดที่เดิม
ละลายดิ ไม่เป็นไรไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ตอนนี้เป็นบ่อพิษก็ ตอนนี้มันกลายเป็นดงเห็ดพิษดงเห็ดเมาไปละ
ระเบิดแบบนี้เลยเหรอ รัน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 
ตรงนี้ก็ไม่มีเวทฝน แต่ก็เข้าไปได้ตรงนั้นแหละแต่ผมขุดเจาะให้ แต่ว่าผมไม่มีเวทขุดเจาะอันขั้นสอง
มันร้อนแบบนี่เลยแบบ2 เท่าอ่ะ
อ่าฮะ ไปไหนอะ
แม็กให้พี่อยู่ข้างบนนี่ใช่ไหม
ใช่
ไปเอาก่อน คัมภีร์อ่ะ
คัมภีร์ว่าแลกของแลกตังค์จากเกาะ
เก็บเลยเนาะ
เก็บเลยก็ได้ถ้าพี่อยากจะเอาไปแลกของ
ลงมาแล้ว
เรามีออฟสองตอนนี้เมื่อเลือดบอสน่าจะเยอะขึ้น ตอนนี้พอพร้อมละ
เลือดเยอะ
แต่แค่เลือดมันพร้อมเฉย
มืดจัง
มันเป็น dungeon ทำไงได้ เราจะไปสู้บอสก่อนใช่ไหม
ใช่
โอ้ย โอ้ย
ตัวกดเหรอมีเยอะจัง
เฮ้ย โถ่ย แค่โดนคนนิดเดียวมันก็ไม่ได้เนาะ
มีกับดักด้วยเหรอ
มี งั้นก็ระวังให้ดีนะครับ พร้อม อ้ออ้อย โอ้ยอ้อยหยุด
ไม่แข็ง อุ้ย เอ้าทำไมเวที อ๋อ
มันปิดสถานะอยู่ตอนนี้ สถานะห้ามยิง ตอนนี้เราโดนโจมตีเนี่ย ก็คือเราไล่เวทใกล้ขึ้น ก็คือสะท้อนกลับนั่นแหละ
อุ้ย เอา หมอตื่นแล้ว นี่
โอ้ย มาช่วยสู้สิพี่
ยังอยู่ยังอยู่ ตายไป
ไปไหนแล้ว
5อะไรอ่ะ
เพื่อพลัง ครับนะ
อุ้ย
มันตายแล้วตอนนี้
นี่ตัวอะไรอ่ะตัวเลือด300อ่ะ
อันนั้นเป็นแค่เศษวิญญาณ
สมุด
อืม
อ๋อแค่นี้ใช่ไหม เวทอะไรอ่ะ
แกเป็นโฮกกับดาเมจ เพิ่มขึ้น
โอ้ ตัวอะไรมันกัด
ก็พวก
พูดผีเหรอ
โคโลอใช่
ไปยังเหรอ มีไปไหนอีกอะ
แป๊บนะ จะไปเอาตังค์ไหมล่ะเออเอ้ยเออ
ได้เอาได้
ระวังหินถล่ม
กระทามันไอ้นี่จัง